ครับโดมซิงเกิลที่ปล่อยออกไปเป็นไงบ้างครับ
ครับผม
feedback
โอ้ก็มีคนพูดถึงเยอะนะเราก็ดีใจครับดีใจที่มันก็เป็นสิ่งที่มันเกินความคิดเราเหมือนกันว่าเพลงที่เราตั้งใจทำไปแล้วมันก็ค่อยๆทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมีปล่อยเพลงอีกครับผม
เป็นแนวเพลงแบบไหนครับโดม
เป็นเพลงที่ได้ featuring คู่กับพี่แก้มครับผมคือหลายๆคนก็เคยได้ฟังไปแล้วในอัลบั้มครับแต่ว่าอาจจะมีหลายๆคนที่ยังไม่เคยได้ฟังก็ก็มีโอกาสได้ฟังอาทิตย์หน้าเลยครับผม
อ๋อ จะมีโอกาสทำเป็น เอ็ม วี ไหมคะ
ใช่จะเป็น เอ็ม วี ด้วยครับผมแต่ว่าก็กำลังคุยอยู่ว่า
อ๋อ
เอ็ม วี จะเป็นออกมาแนวไหนพระเอกนางเอกเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่ามีให้เห็นแน่นอน
ให้เห็นแน่นอนครับผม
เออนะ
แนว
คนบอกว่าเพลงเนี้ย พอฟังแล้วก็ชอบอ่าหลายคนเลยเพราะคิดบอกว่าอาจจะแบบพ่นไฟใส่กันพอฟังแล้วไม่ใช่
ใช่ ใช่คือหลายๆคนอาจจะติดภาพจากเวทีเดอะสตาร์ที่ผมร้องคู่กับพี่แก้มแล้วก็เห็นเป็นแบบว่ามุมแบบโชว์พลังเสียงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออเออเออ
อันนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราได้เห็นความแตกต่างของวิธีการร้องแต่ว่ายังมีการใส่แบบเทคนิคเล็กๆน้อยๆใส่ลงไปด้วยแล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะมีโอกาสได้มาร้องด้วยที่งานนี้ ครับผมร้องเป็นครั้งแรกเลยด้วย
ค่ะ อะไรอ่ะ
นะ
อะไรต่อดีอ่ะ
อ่า <laughs> เราเรียกว่าแนวเพลงนี้คือจะลากเหมือนแนวเพลงเดิมไม่มีเปลี่ยนจะเพลงเร็วเพลงอะไรอย่างนี้เราอยากทำ
อ่ะถาม
ก็จริงๆในอัลบั้มก็จะมีเพลงเร็วแบบเล็กๆน้อยๆพอเป็นน้ำจิ้มแต่ว่าก็ในอนาคตเดี๋ยวต้องอาจจะมีคุยกันอีกทีอาจจะไม่ใช่แบบเพลงเร็วแบบว่าแดนซ์ไปเลยอาจจะเป็นจังหวะแบบโยกๆไปสไตล์อื่นวิธีอื่น
หรือเปล่า เออแค่นั้น ก็คือเป็นเร็วแบบสบายๆอะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่ครับ
มีโอกาสจะออกอัลบั้มแบบเต็มกับพี่แก้มแบบสองคนไหมโดมมีผู้ใหญ่มาทาบทามไหม
โอ้ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ยังยังไม่มีคุยกันไว้แต่ว่าคงจะปล่อยเพลงนี้ก่อนครับเป็นเป็นการเริ่มต้นก่อนเริ่มต้นการร้องเพลงคู่ครับกับพี่แก้มมันก่อนแล้วก็คงจะดูอีกทียังไม่ได้คุยกันครับ
เออ ครับ
เดอะสตาร์ก็ต้องมาคู่กับละครเราจะมีละครลงบ้างไหมคะ
อ๋อจริงๆตอนนี้ทุกคนก็แบบมีโอกาสได้เรียนนะครับเดอะสตาร์แปดหลายๆคนได้เรียนในการแสดงไม่ว่าจะเป็นจากจากเอ่อหม่อมน้อยเองหรือว่าหลายๆคนแต่ว่าคือก็ต้องดูระยะเวลาด้วยดูช่วงเวลาดูเรื่องบทต่างๆในช่วงของการออกละครอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะยังไม่ได้มีบทที่มันเข้ากับตัวเราอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วสิ่งสำคัญในการเล่นละครเนี่ยมันคือการที่แบบหาบทให้เข้ากับตัวเรามากที่สุดเลย
อ่าอ่า
อ่าฮะใจเราอยากเล่นไหมคะ
อยากเล่นนะอยากเล่นเพราะว่ามันก็เป็นสื่อเป็นเป็นเป็นอีกแขนงหนึ่งที่มันน่าสนใจดีเหมือนกันแล้วเราไม่เคยลองอยากลองเหมือนกัน
บทที่เราอยากเล่นล่ะคะโดม
บทที่อยากเล่นแหละครับจริงๆก็แนวไหนก็ได้ครับอาจจะแบบ
ดราม่าชีวิต
ได้หมดจะลองดูอยากจะลองดูว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าเราเองไม่เคยลองเหมือนกันว่าไม่แน่ใจว่าแนวไหนเราถนัดหรือไม่ถนัดอันนี้เป็นเหมือนกับว่าเริ่มต้นให้ได้ลองดูว่าอันนี้มันใช่หรือเปล่า
เออเออ
เสียงโดมก็อลังการไปขนาดนี้จะมีละครเวที
ละครเวทีเหรอครับตอนนี้ก็เออจริงๆก็ยังครับยังก็เหมือนเหมือนเหมือนกับว่า ก็เหมือนเหมือนเหมือนละครเหมือนกันที่ตัวเองต้องต้องเตรียมพร้อมไปเรื่อยๆแล้วก็รอเวลารอโอกาสที่เหมาะสมแล้วก็บทอะไรหลายๆอย่างที่เหมาะสม
อ่าฮะแต่ใจเราก็อยากเล่นเหมือนกัน
ใช่อยากเล่นครับอยากเล่นครับ
ทำถึงเรื่องงานคอนเสิร์ตบ้างดีกว่าครับโดมมีไปทัวร์ต่างจังหวัดบ่อยขนาดไหนครับ
ครับ มีก็จะมีงานแบบว่างานอีเวนต์งานจ้างตามต่างจังหวัดก็จะมีรวมไปถึงเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตด้วยคอนเสิร์ตใหญ่ๆที่อย่างอย่างของ
เออเออ
เอ ไทม์ครับชื่อคอนเสิร์ตว่า Featuring on the Beach ครับวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ใช่ก็จะจัดกันที่ Ocean Marina พัทยาครับผมก็เป็นคอนเสิร์ตที่รวมศิลปินกันแบบ สิบแปด ศิลปินเลยแล้วก็มีผมกับพี่แก้มด้วยเดอะสตาร์มีพี่ฮั่นพี่แกรนด์มีพี่กันมีพี่ฤทธิ์หลายๆคนไปนะซึ่งน่าสนใจมากๆ
เออ เรียกว่าแน่นอนโชว์ร้องพร้อมกับพี่แก้มแน่นอนแล้วไฮไลท์เด็ดๆของเราที่เรียกว่าจะไปขายในคอนเสิร์ตครั้งนี้มีอะไรครับ
เด็ดๆเนี่ยคือชื่อคอนเสิร์ตก็คือ featuring concert เพราะนั้นก็จะมีการ
เออ
featuring กันแน่นอนแต่ว่าจะเป็นคู่ไหนเพลงอะไรเนี่ยต้องไปติดตามชมกันครับ
แสดงว่าอาจจะมีคนที่ไม่ใช่แปลกๆแน่นอน
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
เออ
แสดงว่าคุ้มแน่นอนกับ
คุ้มครับคุ้มแล้วก็ได้มีโอกาสไปหมายความว่าถ้าเกิดไปดูก็คือได้ชิมบรรยากาศแบบว่าริมทะเล
ครับ เออ
สบายๆกันด้วยแล้วเป็นช่วงหลังเทศกาลโรแมนติกเทศกาลวาเลนไทน์
อ่า
รับรองว่าโอ้โหไออุ่นรักเต็มแน่นอนครับ
โอเคนะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
น้องเดี๋ยวพี่ขอ